โรงเรียนบ้านตือระ ตั้งอยู่หมู่สอง ตำบลตันหยงดาลอ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน จำนวนบุคลากรโรงเรียนบ้านตือระ สิบเจ็ด คน บริหารโดย นายปรีชามาเกะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตือระ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Phenomenal Base ในการพัฒนาครูเป็นเรื่องสำคัญที่สุด โรงเรียนมีการพัฒนาการสอนของครูโดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี แก่ครูสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านตือระได้พัฒนาในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เข้าเป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม โรงเรียนได้ปรับการจัดการเรียนการสอนแบบ Phenomenal Base โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่นักเรียน ทำกิจกรรมฉลุลวดลาย ตัดตัวอักษรด้วยพาสวูด และตลาดนัดโรงเรียน ผลการจัดการเรียนการสอน Phenomenal Base ทำให้ครูและนักเรียนได้รับการพัฒนาเป็นโรงเรียนต้นแบบให้แก่ทีมครู ผู้บริหารมาศึกษาดูงานในเรื่องการฉลุลวดลายตัดตัวอักษรด้วยพาสวูด และสามารถนำชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแก่โรงเรียนข้างเคียงและโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี